สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ ยายจอยจะพาปีนหลังคานะคะ ไปส่องดูซิว่ามีอะไรกันบ้างเอ่ยไปขึ้นมาไดกันเลยเรา โอ้ยมันจะเป็นแบบไหนเนาะ มืดก็มืดนะ ยายจอยพาเสียวนะคะ มาหลังคานะ โอ้ย พี่น้อง <laughs> ยายจอยไม่ค่อยอยากขึ้นมานะคะ บนหลังคาเนี่ยดูสิมันน่ากลัวมากอะนะคะ อยากเยื่ออยากใยนะคะ เต็มเลย หลังคาบ้านนะคะ หลังคา หาที่ โอ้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 ลื่นลื่นลื่น โอ้ยแม่เจ้า นี่นะคะบรรยากาศ เปิดไฟ นี่เลย ห้องเก็บของนะคะ บนหลังคานะ ใจก็พามา ส่องส่อง นะคะ น่ากลัวไหมทุกคนเนี่ย มันน่ากลัวมากเลยแต่ละห้องนะ ยายจอยก็เป็นคนดื้อคนมึนแบบนี้แหละ มา ในห้องเก็บของ มีกุญแจล็อกด้วย เห็นไหม นี่ นะ เราก็เข้ามา หาสมบัตินะคะ สมบัติของยายจอย นี่เลย อุ้ยมืดตื้อๆอะไรก็มืดไปหมด <laughs> มันน่าจ๋าน่าจ๋า นี่นะคะ สมบัติยายจอย ซึ่งอยู่ข้างบนมามืดไหมมืดไหมคะ <laughs> โอ้ย แล้วยายจอยจะหาเจอไหมเนี่ย มีทุกอย่างนะ เดี๋ยว